กินลูก กินเลยไม่ต้องกลัวข้าอยู่ด้วยไม่ต้องกลัวกินเลย ข้าดูแลให้ อยู่กับข้าไม่ต้องกลัวอะไรไงข้าบอก ยกเว้นยุง นอกนั้นไม่ต้องกลัวอะไร กินเลย เนี่ยชูชิมันไอ้เล็กไม่เอานะเองเอา ไอ้เล็กมันไม่เอาเลยปลาหมึกทอด เองเอาอ่ะนั่นไม่ธรรมดาชูชิ กินไม่เลือกเคย แต่เล็กมันเลือกเลยเว้ย เองกินปลาหมึกทอดชุบแป้งทอด ให้เล็กไม่เอาเลย เลหลังมาให้เอง ไม่ใช่ เห็นเองเป็นตัวสำรองนะ แต่จะทิ้งก็เสียดายไง เพราะเองกินไม่เลือก กินได้หมด กินได้หมดถ้าสดชื่นนะลูก กินได้หมดถ้าสดชื่น โอ้อยู่ดีๆก็ได้เงิน โอ้อยู่ดีๆก็ได้เงิน เห็นไหมนั่งอยู่นี่ท่านก็ประทานเงินให้ ถือว่าโชคดีนะนี่ เป็นบุญนะนี่รัชกาลที่10ด้วยเนี่ยโอ้ขอบคุณขอบคุณ เป็นเงินได้เงินพ.ศ.เท่าไหร่นี่ดูพ.ศ.ก่อน ดูพ.ศ.ก่อน โอ้2561นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด เงินไผ่มาหล่นไว้นี่บอกมูเด้อขอให้เด้อ ขอเถอะ กินเลยกินเลยกินข้าวอะไรให้ ไม่ต้องกลัว เล็กมันนอนเฝ้าอยู่ เล็กมันจ้องฮะเลย เล็กมันจ้องอยู่เลย เล็ก จ้องตะกรุบมันล่ะแบ่งมันพ่อง มันแบ่งมันมั่งเนาะ แบ่งเขามั่งเนาะลูกเนาะ นะ แบ่งกันแบ่งกัน มีก็แบ่งกัน นะ แบ่งเขามั่ง มันจ้องอย่างนี้มันเผลอไม่ได้นะมันตะกบเลยนั่น นะ คืนเผลอนี่มัน ซัดเลยนั่นน่ะ อยู่ในระยะประชิดเลยนั่นนี่ ระยะโจมตีเลยนั่นนี่ ระยะโจมตีเลยนั่นนี่ ระยะพิกัดเลยนั่นนี่ ใช่ไหมลูก ระยะนี้สบายมากเนาะ ระยะซุ่มโจมตีเนาะ